GoPriew เที่ยวไม่ขาดแคลน on YouTube ครับอยู่ที่ปากห้วยชะโนดนะครับ ห้วยชะโนดนี่ไหลมาจากอำเภอดงหลวงนะครับ มาบรรจบที่ มาบรรจบที่แม่น้ำโขงที่บ้านชะโนดนะครับ ตำบลชะโนดอำเภอหว้านใหญ่จังหวัด Mukdahan ครับ สุดเขตแดนสยามปากห้วยชะโนดครับ และที่ผมยืนอยู่ครับปากห้วยชะโนดก็คือวัด Manopirom หรือวัดบ้านชะโนดนะครับ ก็เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมที่ สวยสดงดงามนะครับ ก็เป็นอีก ที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งนะครับเข้าวัด บรรยากาศร่มรื่นครับมีต้นโพใหญ่ นะก็วิวที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะครับ น้ำโขงจังหวัด Mukdahan วัด Manopirom ครับมีความสำคัญนะครับ มีความสำคัญ ในเรื่องราวของสถาปัตยกรรมที่เป็น สถาปัตยกรรมที่เป็นรูปแบบ ล้านช้างนะครับ ศิลปะ ในเรื่องของเส้นสายรูปปั้นหรือจะเป็นทาง นะครับตัวเสามีความโดดเด่นและก็เป็นเอกลักษณ์ พาเดินดูรอบๆเลยนะครับ อ่า มา มาเจอประวัติแล้วครับ โดยกรมศิลปากรนะครับวิหารวัด Manopirom บ้านชะโนดนะครับอำเภอหว้านใหญ่จังหวัด Mukdahan สร้างขึ้นวันอังคารที่สามค่ำเดือนหกปีมะเมีย โดยท้าวคำคำสิงห์นะฮะ และญาติพี่น้องที่รวมกันอพยพมาจากฝั่งลาวครับ เดิมใช้ชื่อกับชื่อบ้านนะครับก็คือวัดชะโนดนะครับวัดบ้านชะโนด ซึ่ง ชื่อ ห้วยซึ่งไหลลงบรรจบกับแม่น้ำโขงพอดีนะครับภายหลังก็เปลี่ยนเป็นชื่อวัด Manopirom ครับ แล้วก็อยู่ใกล้กับหาด Manopirom นะครับแหล่งท่องเที่ยวในช่วงของ หลังปีใหม่กุมภาพันธ์ เมษายนมีนาเมษานะครับในช่วงสงกรานต์ก็จะมีหาดแล้วก็มีนักท่องเที่ยวมา นั่งริมแม่น้ำโขง วิหารสร้างขึ้นในพุทธศักราช สองพันสองร้อย เก้าสิบหก ครับโดยพระอาจารย์โชติจาคะ อาจารย์โมกนะครับช่างจากเวียงจันทร์ อาคารแบบทรงไทยแบบท้องถิ่นก่ออิฐถือปูนครับ ปัจจุบันมุงด้วยกระเบื้องดินเผาตัววิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะ ตัววิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออกก็คือ แม่น้ำโขงนะครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป ปูนปั้นนาคปกปางมารวิชัยนะครับกรมศิลปากรได้ขึ้นทะเบียนเป็น วิหารวัด Manopirom นะครับในพระราชกิจจานุเบกษา เล่มที่เก้าสิบเก้า ตอนที่หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งร้อยสามสิบนะครับ สิบสี่กันยายนสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าเป็นปีก่อตั้งจังหวัด Mukdahan ด้วยนะครับ สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า การบูรณะใหม่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ครับวัด Manopirom ครับวิหาร